สาธุอีกครั้งหนึ่งครับสาธุ แล้วก็หาที่นั่งรอรับพรนะ เนื่องด้วยพระคุณเจ้ามีจำนวนเยอะ ในพิธีในการบิณฑบาต ในการตักอาหารต้องใช้เวลา เพื่อเป็นการบริหารเวลา ก่อนจะเดินทางก็จะได้ ไม่ ถ้าให้ฉันรอพร้อมกันเลิกพร้อมกัน ก็จะเสียเวลากับการล้างบาตรเข้าห้องน้ำเก็บสิ่งของ ก็เลยให้ ได้ ทยอยกันได้ใช้ได้ไม่ให้เสียเวลา ถ้าสะดวกก็หาที่นั่งนะจะได้รับพร กราบขอโอกาสคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ ขออนุโมทนากับคณะญาติโยม พี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีพี่น้องพุนพิน และก็พี่น้องจากหลายๆที่ที่ได้มาร่วม ในการทำบุญ ในการถวายภัตตาหารในวันนี้ ขอเวลานิดหนึ่งนะ ถ้าไม่พูดอะไรเลยก็ยังไงอยู่ พอวันนี้เห็นพี่น้องมา ทำบุญใส่บาตรเป็นจำนวน จะเรียกว่ามากพอสมควรนะ ถ้าเปรียบเทียบกับ หลายๆบ้านหลายๆวัด หลายๆสถานที่ที่เดินผ่านมา บางที่ก็มีญาติโยมทราบข่าว ได้แจ้งได้บอก ได้มาร่วมทำบุญใส่บาตร แต่ว่าตลอดระยะการเดินทาง ก็ไม่ได้ขาดแคลนนะ พี่น้อง ให้ความเป็นห่วงเป็นใย ถึงบางที่จะอยู่ในป่าในเขา ฝนตกถนนขาด แต่ว่าญาติโยมก็ไม่ได้ขาดน้ำใจ ไม่ได้ขาดความเป็นห่วงเป็นใย ยิ่งลำบากก็ยิ่งเป็นห่วง ยิ่งแสดงออกถึงความมีน้ำใจ จนมาถึงพี่น้อง ชาวพุนพิน ชาวสุราษฎร์ธานี ตั้งแต่นาสาร เส้นทางนี้อาตมาเดินเป็นครั้งที่สองที่ผ่าน แต่ว่าครั้งแรก ไม่ได้แวะเข้ามาที่นี่ แต่ว่าครั้งนี้เป็นบุญนะ ที่ได้ รับความเมตตาจากหลวงพ่อท่านได้ ให้ได้มาพัก ได้มาชม ได้มาเห็นสถานที่ สถานที่บางครั้งเนี่ย เป็นสถานที่ที่ให้ธรรม การให้ธรรมเนี่ยบางครั้งไม่ต้องพูดนะ แม้แต่พระสงฆ์ที่เดินทาง ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้พูดอะไร แต่ว่าท่านก็ได้ให้ธรรม คือทำให้ดูอยู่ให้เห็น เย็นให้สัมผัส เห็นภาพความรู้สึก ในการที่ได้เห็นก็เกิดบุญก็เกิดธรรม อย่างมาที่นี่ ท่านทั้งหลายจะคิดยังไงไม่รู้ แต่ว่าผมรู้สึกผมได้ข้อคิดได้ทำ ตั้งแต่เข้ามา เห็นความเป็นระเบียบ เห็นความสะอาด อันนี้มันเป็นพื้นฐานนะครับ พื้นฐานในสังคม พื้นฐานในการเป็นอยู่ ความเป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้มันเป็นธรรมอย่างหนึ่ง ในพระศาสนาท่านเรียกว่าพระวินัย เมื่อมีพระวินัย พระวินัยก็จะควบคุม พระสงฆ์ให้อยู่ในระเบียบ ว่าอะไรควรละ อะไรควรสำรวม อะไรควรระวัง ที่เราล่วงเกินไม่ได้ เมื่อมีพระวินัย พุทธเจ้าก็เปรียบเทียบเหมือนดอกไม้ ดอกไม้ที่อาจจะมาจากต่างต้น ต่างสี แต่ว่าเมื่อเอามาร้อยเป็นพวงมาลัย เอามาจัด ดอกไม้ที่มาจากแม้แต่มาจากโคนตม อย่างดอกบัว ก็สามารถที่จะงดงามนำไปกราบไปไหว้ไปบูชา พระรัตนตรัยให้เกิดคุณค่าได้ พวกเราก็เหมือนกับดอกไม้ ที่ได้มาร้อยรวมกันเป็นคณะสงฆ์ด้วยพระวินัย สถานที่ที่พวกเราได้มาเห็น ด้วยความมีระเบียบ ด้วยความมีวินัยของท่านเจ้าวาดของท่านหลวงพ่อปรีชา เราก็จะเห็นความเรียบร้อยความสะอาด อันนี้เป็นพื้นฐานเลยนะครับ จะเรียกว่าเป็น สามัญสำนึก ที่ตอกย้ำไปถึงจิตสำนึก สามัญสำนึกพื้นๆคนเราอยู่ที่ไหนไปที่ไหน ถ้าไม่มีความรับผิดชอบ รับผิดชอบต่อระบบระเบียบรับผิดชอบต่อ สถานที่ที่เราอาศัย เราอาศัยที่ไหนเราต้องมีความสำนึก คือสำนึกในหน้าที่ ที่เราจะไม่ทำให้สถานที่ตรงนั้นสกปรก ทำให้สถานที่ตรงนั้น ลำบากใจหรือว่าทำอะไรให้ท่านเดือดร้อน เราจะต้องสำนึก ในการที่จะทำหน้าที่รับผิดชอบ คือมาอย่างไร เมื่อเราไปเราก็ให้อยู่อย่างนั้น อันนี้สามัญสำนึก แต่ว่าจิตสำนึก สำนึกในการที่จะต้องตอบแทน เมื่อเราอยู่ที่ไหนเราอยู่กับใคร ก็ให้เราได้สำนึกว่าเราได้ทำหน้าที่ตอบแทนอะไรท่าน เราเป็นพระก็ต้องมีความสำนึกนะ สำนึกในคุณ ข้าวน้ำอาหาร ญาติโยมที่นั่งอยู่ตรงหน้าเรา เรามองหน้าดู ใครเป็นแม่เรา ใครเป็นพ่อเรา ใครเป็นญาติเรา โยมเหล่านี้ไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นพ่อไม่ได้เป็นแม่ ไม่ได้เป็นลูกจ้างเรา แต่ว่าด้วยความศรัทธา อยากจะได้บุญคิดว่าเรา เป็นเนื้อนาบุญที่ทำแล้วโยมจะได้บุญ อยู่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้ลำบาก แต่ก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าลำบาก กลับมีความรู้สึกว่าเป็นบุญ ทุกข์ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่ทุกข์ แต่ว่ามันเป็นบุญเป็นธรรม เอาความลำบากเป็นบุญเอาความทุกข์เป็นธรรม เอาการให้การเสียสละเป็นการได้ อันนี้เราก็จะต้องมีความสำนึก เห็นญาติโยมหลายคนที่เสียสละติดตามดูแล โยมบางคนไม่ใช่คนร่ำคนรวยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขารวยคือรวยน้ำใจ รวยความดีรวยบุญ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมบิณฑบาต จนเกือบจะไม่กล้าฉัน เป็นบ้านป่าบ้านดงบ้านหลังเล็กๆพอเดินบิณฑบาตไป ได้ยินเสียงเรียกตามหลังบอก พระคุณเจ้าพระคุณเจ้านิมนต์นิมนต์ โยมจะใส่บาตรโยมจะใส่บาตรนิมนต์ พอมองกลับไป เห็นโยม รีบเดินออกมาจากบ้าน มือหนึ่งถือจานข้าว มือหนึ่งถือจานทอดไข่ พอโยมเดินออกมารีบๆออกจากบ้านมาได้ประมาณสักไม่ถึง10 เมตร ได้ยินเสียงลูก ร้องไห้ตามหลังมาบอกว่าแม่ทอดไข่แม่ทอดไข่หนูกินด้วยทอดไข่ ผมได้ยินลูกเขาร้องนะครับบอกแม่ ทอดไข่แม่ทอดไข่ หัวใจมันว้าบมันบอกความรู้สึกไม่ถูกพอหันมองไปเห็นลูกเขาวิ่งร้องไห้ขอกินทอดไข่ พอมาถึงจะใส่บาตรแม่บอกว่าแม่จะใส่บาตร เดี๋ยวค่อยกินแม่จะทอดให้ใหม่ อันนี้แม่จะใส่บาตร ลูกก็ร้องไห้แม่ก็ใส่บาตร ผมนั่งผม มองดูยืนมองดูที่เขาใส่บาตรเอาไข่ใส่เอาข้าวใส่ มันเหมือนมีก้อนอะไรสักก้อนหนึ่งไหลมา จุกอยู่ที่คอ น้ำตาจะไหล ลูกเขาร้องไห้วิ่งตาม แม่ทอดไข่แม่ทอดไข่ เสียงมันยังก้องอยู่ในหู เขายังไม่ให้ลูกเขากินนะเราเป็นลูกเขาเหรอ เราเป็นญาติเขาหรือไม่ใช่ เขาใส่บาตรแล้วบอกลูกเดี๋ยวแม่จะทอดให้ไหมอันนี้แม่จะใส่บาตร พอกลับไปถึงที่พักนะครับ ผมเป็นนั่งสมาธิดูทอดไข่ แต่ว่าไม่ฉันก็ไม่ได้เพราะว่าก็ต้องฉัน แต่พอรู้สึกที่มันแน่นขึ้นมาน้ำตาจะไหล เราเป็นใครเราทำหน้าที่อะไรที่จะตอบแทนเขา เขาไม่ใช่พ่อใช่แม่เรา เขาไม่ใช่คนร่ำคนรวย แต่ว่าเขามีน้ำใจมีความเป็นห่วงเป็นใย พวกเราก็เหมือนกันนะครับอยู่ที่นี่ เราเดินมานี่ โยมคนทุกข์ยากลำบาก ติดตามกลางค่ำกลางคืนจะฟ้าจะฝน ไม่เคยรู้จักเรามาก่อนเลยเพิ่งมารู้จัก แต่ว่าเป็นห่วงเป็นใยเจ็บไข้ได้ป่วย ถามข่าวหยุกยาสารพัด อันนี้เราจะต้องมีจิตสำนึกขึ้น ไม่ใช่แค่สามัญสำนึกนะครับ สามัญสำนึกนี่พื้นๆถ้ายังไม่มีถือว่าแย่มาก อยู่ที่ไหนต้องรับผิดชอบที่นั่นดูแลความสะอาด ในการรับผิดชอบไม่ให้เป็นที่ลำบากไม่ให้รบกวน ที่ผมพูดเมื่อเช้า แต่ว่าจิตสำนึกนี่ยิ่งกว่านั้น อันนี้ต้องใช้ธรรม ในการที่จะสำนึกถึงคุณค่าในการที่จะตอบแทน ข้าวทุกคำน้ำทุกหยดอาหารทุกชิ้น ญาติโยมไม่ได้มาด้วยความง่ายดายต้องอาบเหงื่อโทรมกายบางคนเป็นหนี้เป็นสินถามว่าเป็นหนี้แล้วทำบุญได้ไหมได้ ยอมที่จะทำได้ถึงแม้ว่าจะเป็นหนี้เป็นสิน เพราะว่าถ้าผ่านไปแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำอย่างนี้ อันนี้หน้าที่ของพระ ที่จะต้องมีความสำนึกในหน้าที่ ที่นี้ความสำนึกของโยม สามัญสำนึกของชีวิต ให้เราได้ตอกย้ำถึงความไม่ประมาท ท่านทั้งหลาย ชีวิตของพวกเราเกิดมา จะร่ำจะรวยจะมั่งจะมีขนาดไหน วันหนึ่งเราก็ต้องพัดพราก วันหนึ่งเราก็ต้องจากสิ่งเหล่านั้น เกิดมาให้ได้ให้ดีให้มีคุณให้มีค่า อย่าให้เป็นชีวิตที่น่าเสียดาย บางคนเป็นชีวิตที่น่าเสียดายนะมีก็ไม่ได้ได้ก็ไม่ดีดีก็ไม่ทำ ไปมาทุกสิ่งทุกอย่างที่มีก็เลยไม่ได้อะไร มีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติ แทนที่จะเอาไปใช้ ส่วนหนึ่งให้เกิดประโยชน์ พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องการใช้ทรัพย์ในนิธิกันทกถา นิทิงนิเทติปุริโสคัมภีเรอุทกันติเกอัตเถกิจเจสมุปปเนอัฏฐายเมภวิสติ ยัสธาเนนะสีเลนะสัญญเมนะธเมนะจัก คนโบราณเวลามีทรัพย์เอาไปฝังดินไว้ การฝังทรัพย์อย่างนั้นไม่เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง เหมือนคนมีทรัพย์เอาไปฝากธนาคาร ไม่รู้จะเอาไปใช้ให้เกิดบุญให้เกิดประโยชน์ตายไปเอาไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ฝังทรัพย์ ฝังไว้กับอะไร ยัสธาเนนะฝังไว้กับทานสีเลนะฝังไว้กับศีล สัญญเมนะธเมนะจักฝังไว้กับการข่มใจ คนโบราณจึงฝากเป็นข้อคิดว่าเวลาเราได้ทรัพย์มาหนึ่ง เอาไปทิ้งลงเหว สอง เอาไปใส่ปากงูเห่า สามเอาไปใช้หนี้เก่า สี่เอาไปฝังดินไว้ เอาไปทิ้งลงเหวอย่างไร เวลาเราได้ทรัพย์มาให้เลี้ยงตนเองปากของเรานี่เหมือนเหว เรานี่เหมือนเหวเราต้องเลี้ยงต้องกินแต่ว่ากินให้มันเป็น อย่าให้มันเฟ้ออย่าให้มันเกินอย่ากินในสิ่งที่เป็นโทษ กินในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อันนี้ก็ต้องใช้ปัญญา สองทีนี้เอาสั้นๆเอาไปใส่ปากงูเห่า งูเห่าท่านเปรียบเหมือนภรรยาเหมือนลูกเหมือนหลานบริวาร ที่เราต้องรับผิดชอบเขา ต้องเอาเงินเอา สิ่งเอาของดูแลรับผิดชอบครอบครัว เวลามีแล้วต้องรับผิดชอบ อันนี้สอง สามเอาไปใช้หนี้เก่า ชีวิตของเรามีหนี้นะ ท่าน ดูที่ตนเอง ร่างกายของเราเนี่ย เราได้มาจากไหน ใครเป็นคนให้มา ท่านรู้ไหมว่าท่านเป็นหนี้ หนี้พ่อหนี้แม่ ถึงท่านจะไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้มีเงินมีทองสมบัติให้เรา แต่ว่าอะไรล่ะจะมีราคามีคุณค่าเท่าชีวิตเรา ชีวิตของเราจึงมีค่าที่สุด ถ้าเราไม่มีชีวิตเราจะไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีเกียรติไม่มียศไม่มีอะไรตามมาเลย เพราะเรามีชีวิต เราจึงมีทุกอย่างตามมาถึงแม้พ่อแม่ไม่ได้หาให้ แต่เราก็ใช้มือใช้สติใช้ปัญญาใช้ชีวิตที่พ่อแม่ให้มา ฉะนั้นชีวิตของเรานี่จึงมีหนี้ ถ้าลองย้อนคิดกลับไปถึงผู้ที่ให้ชีวิตพ่ออยู่ไหน แม่อยู่ไหน วันนี้มากราบพระมาใส่บาตรพระ นอบน้อมเคารพ พระนี่ไม่ได้เลี้ยงเรา ไม่ได้ให้กำเนิดแต่เราอยากได้บุญ ก็เป็นบุญก็ดี แต่ถ้าเรามองไปถึงผู้เลี้ยงเรา ผู้ให้ชีวิตเรา เราเคยทำเหมือนพระไหมเคยกราบท่านไหมเคยหาข้าวให้ท่านไหมได้อยู่ได้กินไหม เราเกิดมาขวบหนึ่งแม่ป้อนข้าววันละ3 ครั้ง ปีหนึ่ง365 วัน 1,090 ครั้งประมาณ ถามว่าลูกอยู่ที่นี่เนี่ย เคยป้อนข้าวแม่กี่ครั้ง ปีหนึ่งขี้กี่ครั้งเยี่ยวกี่ครั้งเป็นเด็กพ่อแม่เช็ดให้ซักผ้าให้ถามว่าลูกทุกคนอยู่ที่นี่ เคยทำไหม ซักผ้าอาบน้ำให้พ่อให้แม่ป้อนข้าวป้อนน้ำ บางคนไม่เคยเลย ฉะนั้นชีวิตของเรานี่มีหนี้นะ วันนี้มาทำบุญกับพระ ให้ท่านคิดกลับไปถึงบ้านพ่ออยู่อย่างไรแม่อยู่อย่างไร เลี้ยงกายท่านไหม เลี้ยงใจท่านไหมพูดกับพระพูดดีเคารพแล้วพูดกับพ่อกับแม่ล่ะ พูดดีไหม พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก เป็นพระอรหันต์ของเรา เราทำดีกับพ่อแม่ก็คือทำดีกับพระอรหันต์ ฉะนั้นขอพวกเราได้ใช้หนี้เก่า มีทรัพย์แบ่งปันดูแลรับผิดชอบพ่อแม่ สุดท้ายทีนี้ฝังดินไว้ ตอนนี้ท่านกำลังมาฝังดินนะ เอาทรัพย์ที่ท่านมีมาฝังดินไว้ ฝังไว้ในศาสนา เมื่อเราฝังไว้สิ่งเหล่านี้เราจะได้ เหมือนท่านไม่ได้แต่ท่านได้ เพราะว่าสิ่งที่ท่านได้นะท่านจะไม่ได้ บ้านก็ดีเงินทอง สิ่งของรถราทุกอย่างที่ท่านมีท่านไม่ได้หรอกท่านได้ใช้ตอนนี้ พอตายไปแล้วไม่รู้เป็นของใคร ท่านไม่สามารถที่จะเอาไปได้ มีที่เป็นร้อยไร่พันไร่พอตายแล้วเขาก็ให้นอนในโลงแคบๆเท่ากับเบื้องแผ่นครึ่ง นั่นแหละที่ท่านได้ เงินใส่บาตร เขาเอาใส่บาตรก็เอาไปไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่ท่านจะได้เนี่ยตอนนี้เนี่ย ท่านฝังไว้ที่ไหนฝังไว้ในดินคือพระพุทธศาสนา ฝังไว้ในใจ ที่เราได้เอาทรัพย์ภายนอกมาเป็นทรัพย์ภายใน ฉะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลาย ได้ทำหน้าที่ในการจัดสรรทรัพย์ให้เกิดคุณค่าทั้งปัจจุบัน และก็ในภายภาคหน้าที่จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งอาตมาในฐานะตัวแทนคณะสงฆ์ขออนุโมทนาในบุญในกุศลในคุณงามความดีประทับใจในความรู้สึกที่ได้รับการดูแลอุปถัมภ์ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย คิดว่าภาพเหล่านี้จะเก็บไว้ในความทรงจำของพระสงฆ์ทุกรูป ถึงแม้เราจะพบกันสั้นๆแต่ว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้น คงเป็นความรู้สึกที่จะยาวนานให้เราได้ตอกย้ำลำลึกถึงคุณค่าคุณงามความดี ท้ายที่สุดนี้ ขอเราได้ตั้งจิตอธิษฐาน บุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้น ส่วนหนึ่ง ให้เราได้น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ต่อพื้นแผ่นดินต่อพระสงฆ์นิกรที่พวกเราได้รับได้อยู่ใต้ร่มโพธิสมภารของพระองค์ท่าน ซึ่งไม่สามารถที่จะพรรณนาให้หมดสิ้นได้ ด้วยความสำนึกในคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ และขอเราได้ตั้งจิตอธิษฐานบุญนี้ถึงผู้มีพระคุณ คุณบิดามารดา คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ตลอดทั้งผู้ที่มีหุ้นส่วนของชีวิตที่เกี่ยวข้องผูกพัน เจ้ากรรมนายเวรที่อาจจะเคยล่วงเกิน ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้อนุโมทนามีส่วนแห่งบุญมีส่วนแห่งธรรมมีทุกข์ขอให้ท่านจงพ้นจากความทุกข์มีความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลได้ล้อมรวมเป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริมท่านทั้งหลายให้มีความเจริญเจริญในอายุวรรณะสุขะพละเจริญในคุณธรรมคุณงามความดีหน้าที่การงานหากมีอุปสรรคมีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บขอพลังแห่งบุญ จงกระทำสิ่งเหล่านั้นให้ทุเลาเบาบางหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนำพาชีวิตฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคให้ประสบความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ ขอเชิญท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตอธิษฐานตั้งใจกรวดน้ำถ้าสะดวกไม่สะดวกก็อธิษฐานจิต ขอโอกาสคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปัจจิตังตุมหัง ปเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส